สวัสดีครับ พบกับพี่วีแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับผมวันนี้พี่วีมาเที่ยวนะฮะอยู่ที่เมืองเชียงรายนะครับ วันนี้เราจะไปวัดพระสิงห์นะครับวัดพระสิงห์วัดพระสิงห์ก็มีหลายที่นะครับ ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ก็มีนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเดินข้างในวัดพระสิงห์กันนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปที่ อ่าโอ้ประตูมีชื่อด้วยนะฮะประตูท่าหลวงนะฮะประตูท่าหลวงแล้วก็ซุ้มประตูโค้งประตูโขงที่ สวยงามนะเป็นลายปูนปั้นแกะสลักนะครับ วัดพระสิงห์ก็เปิดหกโมงแล้วก็ปิดหกโมง หกโมงเช้าแล้วก็ปิดหกโมงครึ่งนะครับ พอเดินเข้ามาข้างในก็ กำลังจะเดินผ่านซุ้มประตูโขงนะครับ มีต้นโพใหญ่อยู่ข้างๆนะครับสองต้น แล้วก็โอ้นี่โบสถ์เขาสวยมาก โบสถ์สั้นๆเล็กๆนะฮะอันนี้น่าจะกำลังสร้าง อะไรสักอย่างอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปที่ อุโบสถหรือว่าโบสถ์ภายใน วัดพระสิงห์พระอารามหลวงนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับวัดนี้ก็หาง่ายนะฮะเข้ามาในตัวเมืองก็จะเจอเด่นเป็นสง่าเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเข้ามาแล้วนี่คือเจอนาคสองตัวที่ ที่โอเคนะถ้ามากลางวันถ้ามาช่วงเช้าแล้วแสงแดดส่องมา แล้วมาตอนบ่ายนะครับเราก็จะเห็นนาคสองตนสองตัว สีเขียวนะครับ โอเคเราจะเดินเข้าไป ในโบสถ์นะฮะต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ โอ้โหนี่คือสวยนะ <laughs> มันเป็นหน้าจั่ว ซ้อนกันสองชั้นนะครับผม แล้วก็มีลายพฤกษา ตรงทางเข้าโบสถ์นะฮะมีสิงห์สองตัว แล้วก็ไอ้โค้งๆตรงนี้นะฮะเป็นทางเข้า พอเข้ามาข้างใน เออจากเมื่อกี้นี้ร้อนๆนะฮะพอเข้ามาข้างในก็เย็น ตอนนี้เราก็อยู่ภายในอุโบสถ หรือว่าโบสถ์นะครับวัดพระสิงห์พระอารามหลวงที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ ภายในอุโบสถก็จะมีภาพเก่าๆอุโบสถปีสองสี่สี่หกโอ้ยเสียงอุโบสถนี้ยังทรงเดิมทรงเดิมเลยนะฮะ เพราะว่าที่เราเข้ามาก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับ อันนี้คือขบวนช้างเดินทางจากเชียงใหม่ถึงพระสิงห์ ใช้เวลาสิบวันอือหือช้างจากเชียงใหม่นะครับ เดินทางมานี่ใช้เวลาสิบวัน อันนี้ภาพ เจ้านายและขุนนางประจำเมือง ร่วมพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่อุโบสถวัดพระสิงห์พศสองสามหก สองสามสี่หก คำว่าถือน้ำพิพัฒน์สัตยาคือน้ำสาบานนะฮะมามาสาบานแบบว่า จะจงรักภักดีอะไรเงี้ยนะต้องมา ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่วัดพระสิงห์ตรงนี้นะครับ เออมีภาพประวัติศาสตร์เยอะอยู่นะฮะพอเดินออกมาอื้อหืออยากให้ดูตรงนี้นะฮะ คือนาคที่นี่ต้องยอมรับว่าสวยจริงๆไม่รู้ทำไมนะฮะ พญานาคสองข้างแล้วก็มีพระที่ยืนพนมมืออยู่นะครับ สวยมากสวยมากอันนี้ประตูโขงที่เราเดินเข้ามานะฮะซุ้มประตูโขง อันนี้กำลังจะสร้างถ้าสร้างเสร็จคงสวย ไม่รู้ว่าคืออะไรศาลาการประเรียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ ได้มีโค้งอะไรเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยเนี่ย ทรงเนี้ยที่เราเห็นในปีนั้นมันก็ยังทรงเหมือนเดิมเห็นไหมเป็นหน้าจั่วสองชั้น เป็นลายพฤกษามีเทวดา นะครับ เรากำลังจะเดินไปที่สิมนะฮะ สิมที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ สวยดีเนาะเป็นทรง เป็นหน้าจั่วซ้อนกันสองชั้นแล้วพยายามดัดให้มัน โค้งเป็นปีกนกนะครับเป็นศิลปะทาง ภาคเหนือของไทยนะฮะทางล้านนาไทยหรือทางลาวทางอะไรเนี่ยก็คล้ายๆกันนะดัดให้มันเป็นปีกนกนะครับ ก็ลวดลายที่อยู่บน อยู่บนประตูโขงหรือประตูเข้าโบสถ์ถ้าเราสังเกตจะเป็นพวกดอกไม้ต้นไม้เป็นลายพฤกษานะครับซึ่งมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะฮะเพื่อให้เราเดินผ่านแล้วเป็นสิริมงคลนะครับ พอเดินเข้ามาข้างในก็โอ้โหอันนี้คืออลังการมาก เป็นโบสถ์น้อยหรือว่าสิมนะครับที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ หรือว่าพระสิงห์นะครับ ได้ยินเสียงไม้เพราะว่ามันเป็นพื้นไม้น่าจะเป็นไม้ทั้งหมด นะครับโอ้โหสวยจัง เป็นพระพุทธรูปนะครับสีทอง อยู่ข้างในอันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆมณฑปนะที่ประดิษฐานพระ แล้วก็มีนาคที่พันกันลงมา เออสวยแปลกตา สวยแล้วก็แปลกตานะ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับหรือว่าพระสิงห์นะครับเพราะว่ามีชื่อบอกอยู่ นะทีนี้เราจะมาดู ดูลาย เป็นรูปเทวดาใช่เทวดาส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นไม้ไม้ที่ลงรักปิดทองนะครับเนี่ย รูปแต้ม รูปแต้มที่เป็นประวัติพระพุทธเจ้านะครับทาสีสวยมาก เออสวยดีแปลกตาพี่วีนะฮะ <laughs> เนี่ยมัน คือทุกอย่างภายในที่เนี่ย มันไม่ว่างเปล่าคือมันถูกแต้มสีต่างๆเห็นไหมฮะ รูปแต้มนะฮะเป็นรูปแต้มสีต่างๆในประวัตินะครับ ก็ดูชุดสมัยโบราณเขาก็ไม่ได้ผู้หญิงก็ไม่ได้ ใส่เสื้ออะไรเนาะก็ปล่อยให้เห็นหน้าอกนะครับ พระพุทธเจ้านะเทวดาลงมาจนถึงมนุษย์นะครับ อืม เนี่ยถ้าเราถ้าเราสังเกตนะฮะ รูปแต้มที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นพระพระสงฆ์นะครับ น่าจะเป็นกษัตริย์ไหมแล้วก็มีคนมากราบไหว้ตรงนี้นะฮะ เป็นสตอรี่เรื่องราวต่างๆนะครับที่ถูก แต้มไว้ ภายในอุโบสถหรือว่าโบสถ์เป็นสิมอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่โบสถ์เป็นสิมสิมที่ประดิษฐาน พระพุทธสิหิงค์นะครับ เออสวยดีเดินดูเพลินมากเลยนะ <laughs> เดินดูต่างๆเดินดูรูปต่างๆนี่เพลินมากเลยเราเสพศิลปะ ภายใน วัดอย่างเงี้ย หลังจากที่เราเข้ามาในสิมแล้วนะครับผมเราก็จะไป ไปดูวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลภายในวัดพระสิงห์ อ๋อมีเทียน วัตถุมงคลดอกไม้ธูปเทียน โอ้ได้ยินเสียงขับซอ พระสิงห์กริ่งลมดำมันปูสองเก้าเก้า สิงห์ลอยองค์ดำมันปูร้อยเก้าเก้า พระสิงห์รูปไข่ร้อยร้อยเก้านะครับ พระสิงห์ห้านิ้ว อันนี้พระสิงห์ห้านิ้วนะครับผมพันเก้า เนื้อสำริดสามพัน ห้านิ้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นี้สวยองค์นี้อ่าองค์นี้ก็สวย อวบอ้วนเป็นพระที่อวบอ้วนนะครับอวบอ้วนใช้คำนี้ สวย
มาละ ปีใหม่เมษานี่ก็จ้างมา
จ้างมาที่วัดนี่ก่อนครับอืม
วันมาวันที่สิบสี่วัน วันเปิ่นขนซ้ายอ่ะ
อ๋อมามานี่เนาะไปตรงมาแอลครับผม คณะซอจากเจียงใหม่
ก็เลยเอาอายุของหลวงพ่อไปทำแล้วก็เป็นมรณภาพเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมเพิ่นก็มา
อ่า ครับผมมาครับซออยู่นี่เนาะ
อันนี้ก็พระราชทานนี่ก็คงจะมาน่ะ
อ๋อวันที่สิบ
มาพุทธมณฑล
อุ้ยคนท่าจะนักครับ จะมีที่จอดรถก่อน
อ๋อคนแรกอ่ะพุทธมณฑลคุณหลายหลายหลาย
อ๋อบ่บ่ใจอยู่นี่นะอยู่นู่นนะ
เอ่อที่พุทธมณฑลอำเภอแม่ลาวคุณเจ้า
อำเภอแม่ลาว
ที่นี่แต่อยู่ที่วันที่สิบสี่ตอนบ่ายก็ไปละ
อ๋อขน
สิบสามสิบสี่ก็ไปสิบสามก็สวดนี่คืนสิบสี่กินข้าวตอนแล้วก็ไปแล้ว
สังขารไปนู่นเนาะ อืม ครับ
นี่ละวัดเงียบละ
วัดเงียบแล้วนะต้องไปนู่นเลยเนาะ
อ่าไปอยู่ปุ่นสามวันจ้ะ
ประชุมเพลิงอยู่นู่น
สามวันพระราชทานวันที่สิบเจ็ด
โอ้ยคนซีท่าจะนักเนาะ <laughs> อันนี้เทียนสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์สืบชะตารับโชคอันนี้ใส่ถุงให้ก็
อ่า ซาวบาทวัดพระสิงห์นะครับ บูชาแล้วก็ไปจุดที่
พระวันเกิด
พระวันเกิดบูชาตรงนี้แล้วก็ไปจุดที่วันเกิดนะครับ ซาวบาทก็จะมีเทียนสะเดาะเคราะห์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ข้างในเทียนก็จะ มีภาษาไทยตรงนี้วัดพระสิงห์แล้วก็จารด้วยภาษาอักขระโบราณนะ ไม่รู้ว่าภาษาล้านนาหรือว่า หรือภาษา ถ้าเป็นภาษาล้านนานะ อักขระ โอเคนะครับวันนี้พี่วีก็มาเที่ยวทำบุญที่วัดพระสิงห์นะครับพระอารามหลวงที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะแล้วก็บูชาพระสิงห์ไปสององค์นะครับไปไว้บูชาที่บ้านนะครับวัดนี้สวยมากสวยจริงๆนะฮะเหมาะกับการมาไหว้พระขอพรนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับโบสถ์หรือว่าอุโบสถนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่อื้อหือ ติดตาตรึงใจนะต้องยอมรับว่าศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็สถาปัตยกรรมทางภาคเหนือของไทยนะฮะสวยงามเลยนะฮะเป็นหน้าจั่วนะครับเป็นหน้าจั่วแล้วก็ดัดให้โค้งสวยงามมากนะครับโอเควันนี้พี่วีก็จะกลับบ้านแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ